จากสถานการณ์ฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เกิดสถานการณ์อุทกภัยขนาดหนักที่ยกตัวอย่างจังหวัดน่านนะครับทำให้พี่น้องประชาชนบ้านเรือนเรื่องสวนไร่นาได้รับความเสียหายมากพอสมควร ในขณะนี้ผมได้สั่งการให้ทางทุกหน่วยงานครับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์สถานบ้านนิคมนะครับทุกหน่วยงานที่ดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มพี่น้องกลุ่มเปราะบางนะครับให้เตรียมตั้งรับนะครับและในกรณีที่มีพี่น้องประชาชนกลุ่มใดต้องการความช่วยเหลือนะครับขอให้เร่งดำเนินการโดยเร็วและที่สำคัญต้องคิดถึงว่ายามที่น้ำลดแล้วนะครับการที่จะเข้าไปเยียวยาพี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องสิ่งของเรื่องที่พักอาศัยและในเรื่องจิตใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แน่นอนหน่วยงานของกระทรวงพม.เองหลายหน่วยงานก็คงจะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงพี่น้องเพื่อนๆข้าราชการของกระทรวงพม.ก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน แต่ในฐานะที่เราเป็นข้าราชการมีหน้าที่ในการที่จะดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้น ก็ได้ขอให้เพื่อนๆข้าราชการของกระทรวงพม.ทุกคนครับเร่งดูแลพี่น้องประชาชนในเขตที่เจอปัญหาอุทกภัยอย่างหนัก ในขณะเดียวกันจากภาคเหนือน้ำตามปกติแล้วก็จะค่อยๆไล่ลงมานะครับ อย่างเช่นในขณะนี้อยู่ที่จังหวัดน่าน เดี๋ยวก็จะต้องไหลลงมาถึงพิษณุโลกนครสวรรค์นะครับ แล้วก็มาจบอยู่กันที่ปากน้ำโพ ดังนั้นผมเองก็ได้ขอให้ทุกหน่วยงานที่อยู่ตอนใต้ลงมาเรื่อยๆนะครับ เตรียมพร้อมในการที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็คอยติดตามข่าวสารดูว่าปริมาณน้ำนั้นจะไหลไปในทิศทางใด หรือว่าจะลงทุ่งหรือจะระบายไปในทิศทางใดนะครับ ในการนี้เองในการที่ไม่ว่าจะเป็นหลังน้ำลดแล้ว หรือจังหวัดที่อยู่ทางตอนใต้ที่น้ำกำลังจะมานั้น ได้ขอให้ทางเพื่อนๆข้าราชการทุกหน่วยงานของพม.ครับเร่งเตรียมตัวรับสถานการณ์ แล้วถ้าหากว่าต้องการงบประมาณเพิ่มเติมอย่างไร ก็จะได้ขอให้ทางท่านปลัดกระทรวง และผู้บริหารกระทรวงพม.ทุกฝ่ายนั้นจัดสรรงบประมาณนะครับเป็นการเร่งด่วน